สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้เจอกันตอนแรกนะคะคุณผู้ชม แม่หมูพุ่งพึ่งกลับเข้าบ้านมานะคะคุณผู้ชม ก็เลยมาหาเจลอตเตอรี่ ได้ยินเจว่าจากนครพนมได้มาแล้วนะคะคุณผู้ชม เอามาฟังนำกัน เพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะบ่มักก็บ่เป็นหยังเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เจเพิ่นก็
คนดังค่ะ
อยู่บ้าน เอาคือว่าเป็นคนดัง
นี่เด็กที่ดังไฟเมีย
ดังไฟติ
วันนี้เป็นคนถ่ายแรนโอ้ยแม่หมูเอ้ยดังไฟก่อนได้อย่างมากก็ได้สิ
อันใดล่ะ โอ้ยเจนี่ย่างอันนี้
ได้เป็นดีเนาะ
ที่แรกน่ะแม่หมูว่ามันหนวดปลาหมึก
บ่ก็จะมาขายบ่
เขาเจ้าขายอยู่ตลาด
บ่
เขาเจ้าขายอยู่ตลาด
อันอันถุงเท่าไหร่
ถุงละเศร้าบาท
เอาของเขามีอยู่
แม่หมู แม่หมูก็อันเอากระเบ้าเท่าซื้อมาให้เจถุงหนึงอันเด้
เอานั่นบอกซาบาทแค่หน่อยแท้
เออนั่นแหละ
อุ้ยเจ้านึงได้หลายคืออย่างดี
จ้ะ อันแม่หมูก็ย่างไปย่างมาดิเจเอ้าย่างกลับไปแล้วก็ย่างกลับมาอีก ก็เลยบ่มั่นใจก็เลยถามแม่ค้าว่าแม่ค้าแม่หยังล่ะ
ลืมใส่กิบ
ริมสกิปโอ้
กิบข่อยโอ้ยข่อยจะได้ไปแลกเอาใส่กิบจะข้าวก่อนแม่หมู
เอา สั่งว่าเถอะเจ
ลืมใส่กิบ
ก็เลยว่าอั่นอันแม่ค้าแม่ค้ามันอีหยังนี่เลยถามมันว่าเพิ่นเลยว่าขี้ยางตัวว่าซั่นว่า เจ้าว่ามันหยังว่าซั่นโอ้ยหนูนึกว่าหนวดปลาหมึกเพิ่นหัวว่าซั่น
บอก
แม่ค้าเออ
ที่แท้เป็นอันตีแม่หมู
ที่แท้เป็นที่ขี้ยางอ้อยไฟ
ได้ยินว่าเพิ่นจะให้เฮ็ดหยังกินหมูก็เลยสิดังไฟไว้ซื่อ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นสิอั่นผัดกะเพราบ่มันจั่งใดนี่ล่ะ
เออ กะเพราไข่ดาว
แม่น
เฮ็ดข้าวเดียว
เพิ่นว่า จ้ะเพิ่นสิผัดกะเพราใส่เห็ดฟางอิหยังนี่ล่ะเพิ่นน่ะเจ้เพิ่นเป็นคนดังนะคะคุณผู้ชม
ดัง
เบ้ยเอาเจ้บ่ได้ออกไปทางใดบ่
อ้าวหัวตะเข้าบ้านนั่นรถมีแต่ใบบักขามฝนตก
โอ้ไปซื้อของ
เออซื้อของแน่โน่นนี่นั่นหลายอย่าง
มื้อนี้ไปภูต้องมนต์เจ้ฝนตกแฮ
บ่ แห้งบ่
งแฮงแม่น
มืออึ้งก็เป็นตะออกบ่
ก็สิบ่ออกอยู่บ่ทางเพิ่นแต่ว่าเราแต่ว่ามันไกลแหมพุ่นอำเภออั่นไชยวานพุ่น
บ่ ปาด
อันตำบลโพนสูงพุ่นแหมพุ่นอยู่ทางพุ่นล่ะ มันมันก็ไกลอยู่เดะเจ้
แม่น
แต่ว่าแฮงอีหลีเป็นมืดฟ้ามัวดินมาเลย ที่แรกเพิ่นลำแดดร้อนร้อน
บัดนี้เพิ่นมาชุ่มเย็นเลย
แล้วหลัง บาดนี้พอแต่เพิ่นลำโลดฟ้าละครึ้มมาบาดนี้
อุ้ย
เหลียวเบิ่งทางใต้ภูน่ะเห็นแต่ฝนชุ่มเลย ขี่รถลงมาแฮงตกแฮงบาดนี้เนาะเอาท่านผู้ชม
แม่น
เจ้เพิ่นจะไปติดกิ๊บบ่เจ้
<laughs> โอ้ยแม่หมูหัวร้อนซื่อน่ะ
<laughs> ว่ามันจะไปติดกิ๊บ
เจ๊ก็เว้าหยอกซื่อ
จ้ะเอาเจ้จากนครพนมมาแล้วบ่
แล้วมาแล้ว
มาแล้วแม่นบ่
อันเว้าพื้นมาเพิ่นมาตลอดแหละแม่หมู แต่ว่าที่นี่เจ๊ว่ามันบ่เข้าเกรงใจ
จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็เลยว่า โอ้ยผู้อยากฟังก็มีบ่ฟังก็มีเจ๊ก็ว่าแล้วแต่อันบ่าวเฒ่าเลยว่า
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ถามก็มีว่าซั่น
แม่นผู้ถามก็มีนะคะ
เจ๊ก็เกรงใจนะบ่แม่นหยังดอก
ค่ะผู้เพิ่นถามก็มี ผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะผู้ชม
แม่น
บัดถ้ามันเข้าแนวทางก็มีงวดเข้างวดหลุดนะคะ งวดเข้าก็เข้างวดหลุดก็หลุดนะคะผู้ชม
แม่น
เอางวดนี้จะเป็นจังใดงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เจเพิ่นก็ว่าได้มาแล้วนะคะ มาเบิ่งน้ำกัน มาฟังน้ำกัน เพื่อมักเพื่อชอบเนาะเจบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ ค่ะ
พูดแต่เพิ่นไปติดกิบมาใหม่
มันไปติดกิ๊บดิ
ที่แรกเพิ่นบ่ติดกิบเด้
โอ
แม่ม่วง้ว่าแซวอยู่ไปติดกิ๊บมาใหม่ว่าซั่น
อ่ะสวัสดีเจ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ลอตเตอรี่สวัสดียามเย็น
สวัสดี
ค่ะ
เอาเจมื้อนี้เมนูเฮา
ค่ะ
ผัดกะเพราเหรอคะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะได้ไปหุงข้าว
ผัดกะเพราใส่อันนี้ก็ได้บ่
เห็ดฟาง
โอ้ ได้ได้
เห็ดฟางไม่เจเห็ดฟางดอกตุ่มๆอ่ากะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับ
เท่านั้น อย่าผัดแห้งหลายได้อเจได้อผัดเป็นน้ำหน่อย
น้ำนิดนึง
เออท่านผู้ชมเพราะว่ากินกับข้าวเจ้า อืม
กินตำหูมาแต่เฮียน
เอาดังไฟจะเฮ็ดหยัง
เอาแต่ผัดกะเพราเฮ็ดข้างนอกไหมว่าอยากเข้าในเฮียนมันฮ้อน
เจทั้งนอกบ่เอาไว้อยากเขาได้เฮียมันฮ้อน
ทุกมื้อนี้เอ้าฮะ
เอา คือเอาแถวมื้อนี้เจบรรยากาศไหม
เอา
อืม
เอาว่าเจ๊ว่ามันเอาจน
ร้อนอบอ้าวแท้ล่ะ
อืมมาเจ๊ก็สิผัดกะเพราข้างนอกสิกินตอนไหนก็บอก
ฮ้อน มื้อ มื้อเช้านี่เดินทางบางบางบ่ายนี่ฝนตกอยู่ที่เจ
โอ
ทั้งทั้งอุดร้นะตกอยู่เด้
ทางอำเภอไชยวาน
อ่า
แม่น
ตกอยู่ ตกแห้งพร้อม อืม เป็นไดเออมื้อนี้
ฮะ
เออคือเป็นสีสดชื่นบ่หรือบ่สดชื่น
บ่สดชื่นเขานอก
บ่สดชื่น <laughs>
คือจังสิฮ้องสิไห้นี่แหละ
เจ๊โดนนอก
เจดำน้อง
โดนนอกถึงตีสอง
อ่า
ฮะ
ดังไฟ
นั่งไฟ
จะผัดกะเพรา
ค่ะ
นี่แหละครัวบ้านๆ
เอามื้อเช้าย่างนี่ป้าเขาบ่ได้กินบ่
บ่เบาเถาเฝ้า
โอ้
ปูโทรมาปูโทรมาตามพี่น้อง เจแล้วย่างไอ้ย่างหมูไว้เบ้าเถากับปั้นกินค่ำสองค่ำก็เลยเฝ้าไปเพราะว่ามื้อเช้าออกไปกับสามสี่โมงแล้วนะครับผมย่านบ่ท่านปูเพิ่นว่าเฝ้ามาเด้อเพิ่นว่า
แม่น แม่น
อ่าก็เลยเฝ้าไปยามเช้าบ่ค่อยกินดอกพี่น้องบ่บ่ค่อยหิวข้าว
มันบ่ค่อยหิว
ยามเช้าบ่าวบ่าวเฒ่าบ่ค่อยคันกินยาก็จะปั้นกินอยู่หน่อยนึงห้องท้อง
แม่น
อ่าเอาเจ เอฟ ซี ถาม จากนครพนมเพิ่นว่าถามเจเนี่ยเป็นจังไดงวดนี้เพิ่นบ่ให้บ่หรือจังได
เพิ่นก็ให้อยู่แล้วล่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นให้มาแล้วแต่ทีนี้บ่าวเฒ่าถามเจ้เจ้ก็เว้าสู่บ่าวเฒ่าฟังนั่นล่ะ
อ่ะ อืม บ่าวเฒ่าก็บ่ได้ถามเอาเพิ่นให้ตั้งแต่ตองวดเลยบ่
แม่น
ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
แต่ว่า <laughs> บ่าวเฒ่าบ่ได้ถามเจเจก็เลยบ่บ่ได้บอก
บัดนี้ แม่นบ่กล้าบอก เพราะว่ามันบ่เข้าเนาะแม่หมู
อ่า อ่า
จ้า
เออ
บ่เข้าพี่น้องนะครับบ่เข้าคือบ่เข้าได้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น
นะครับก็สามงวดสามสี่งวดอยู่ได้สามงวด
สามสามงวดนี่งวดที่สี่อืม
สามงวด สามงวดอ่าเพิ่นให้มาตั้งแต่ตองวดอยืนบ่
งวดที่สี่ เพิ่นให้มาต่องวดตลอดล่ะบ่าวเฒ่า
อ่านะครับเพราะเพราะว่าทุกงวดพี่น้องอ่าเพิ่นก็จะให้ตองวดเลย แต่ว่างวดนี้บ่าวเฒ่าก็บ่ได้ถาม
บ่ได้ถาม
อ่า
มีโอกาสได้คุยกันนิดๆหน่อยๆบ่าวเฒ่าได้ถามว่ามาแล้วไปเจ๊ก็ว่ามาแล้ว
อ่า อ่า อืม
เพราะว่าแม่นเข้าบ่เข้านี่ต่องวดเลยล่ะบ่าวเฒ่า
อืมเพิ่นให้ตองวดที่แล้ว
แม่น
อ่า เอฟ ซี ถามมาพี่น้องมาที่จริงบ่าวเฒ่าก็จะว่าฮะว่าจะว่าบ่ได้ว่าจะบ่ถามเจนั่นล่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าหากมีผู้เพิ่นถามมาอยู่
แม่น
รออยู่เด้อว่าซั่นเออคุณแม่เพิ่นก็รออยู่เด้อบ่าวเฒ่าว่าซั่นเอาเขาบ่เขากันลงให้แน่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
อ่า เพิ่นให้มาแล้ว
ให้มาแล้วเดะบ่าวเฒ่า
อ่าเอาท่านผู้ชมฟังนำกันนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมอ่านะครับเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เนาะเจเนาะอ่าเพิ่นให้เด่นให้วิ่งตัวใดมาเจ
ค่ะ ศูนย์กับเก้าเด่นที่ศูนย์
เด่น ให้ศูนย์กับเก้ามา
นะคะ ค่ะ
เด่นที่ศูนย์เงินเนี่ย
ค่ะ
อ่าเอาศูนย์กับเก้าเด่นที่ศูนย์
สามศูนย์เอ้ยสามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
วงกลมที่เก้าศูนย์
บอก
ค่ะวงกลมที่เก้าศูนย์เพิ่นว่ามีตัวกันอยู่ที่เบาเฒ่า
อืม เออ ตัวกันบ่ลักศูนย์
หกศูนย์ไว้แน่ว่าซั่นกันไว้
เอาตัวเก่าบ่
จักบ่รู้เพิ่นว่าจังซั่น
เอางวดที่แล้วมันออกศูนย์หกนี่แหละเจ๊
กัน แม่นเพิ่นว่ากันไว้แน่ กันแน่ตัวติดศูนย์น่ะคือหกศูนย์เบาเฒ่า
โอ้ กันหกศูนย์
ค่ะ เก้าเด้บัดนี้เก้าเพิ่นก็มาหนึ่งเก้าห้าเก้านะคะเจ็ดเก้า
อืม อืม หนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าโอ้เก่านี่เพิ่นบ่ถิ่มอีหลีเนาะ
แม่น บ่ทิ่มแหมเพิ่นน่ะว่าจังซั่นเนาะแม่หมูแต่
อ่า
จ้ะ
ว่าตัวติดศูนย์เนี่ยเพิ่นว่ากันไว้แน่เด้อ
หกศูนย์นะบ่ให้กันหกศูนย์
ค่ะกัน กัน
โอ้แสดงว่าเพิ่นยังมักตัวเก่าอยู่ดีเนาะ
ค่ะ
มันออกศูนย์หกงวดที่แล้วเอออืม
แม่น เพิ่นเลยว่ากันไว้เด้อเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม พอเพิ่นเด่นศูนย์บ่
ค่ะ
เก้ากับศูนย์เด่นศูนย์
เด่นศูนย์
ตัวเก่าเพิ่นในวงตัวใด หาเก้า
ค่ะ
อ้าวพี่น้อง
แต่ว่ามันก็
แต่ว่าเจนี่มักอันนี้แล้ว
งามอยู่ดิ ฮะ
มักที่เจฝันแล้วเก้าศูนย์สั่งเจเพิ่นไว้เด้อเก้าศูนย์ศูนย์
แม่นเจ๊ก็
เออ
เก้า
เจ๊
เนาะตรงกับเลขเจฝัน
อืม
เออแม่นลืม
อืม
โอ้เนาะ
นั่นเจ๊ก็ลืมอีกแล้วเห็นบ่ลืม
อืม
โอ้ตรงกันกับเจฝันเลย
อืม
ตรงกัน
เพิ่นให้ศูนย์กับเก้ามานะครับเด่นที่ศูนย์
แม่น
สามศูนย์
สามศูนย์
เจ็ดศูนย์
สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ กันหกศูนย์วงกลมที่
แม่น วงกลมที่เก้าศูนย์
โอ้ เอาพี่น้องเก้าศูนย์อีกแล้วงวดนี้
หนึ่ง
เพิ่นเลขกันเนาะ หนึ่ง
หนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าวงกลมที่ห้าเก้า
หนึ่ง อ่าอ่าท่านผู้ชมนะครับหามักเพิ่นวงกลมให้คือ
แม่นหามักหาสอบนะแม่หมู
เก้าศูนย์เก้าศูนย์กับหาเก้า
จ้ะ
แม่น
หามักพี่น้องไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักเบิ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งไว้ก่อน
เออเพราะว่ามันบ่เข้ากับสามงวดแล้วล่ะสามสี่งวด
สามงวดงวดแล้ว
จังว่าเบ้าเฒ่าบ่ได้ถามต่องวดแต่เพิ่นให้มาตั้งแต่ต่องวดที่เจ
ค่ะ แม่นต้องงวดเลยบ่าวเฒ่า
พอช่วงนึงเจแล้วก็
เพราะว่าเราบ่ได้ถามกันเนาะ
เจแล้วก็บ่ค่อยว่างพร้อมแล้วพี่น้องมันงาน
บ่ค่อยว่างงานมันต่อกันเนื่อง
เอองานขาวดำพี่น้องครับไปซอยงาน
งานขาวดำต่อเนื่อง
เออจังมื้อวานนี่ก็ได้คุยกับเจหน่อยนึง
ค่ะ
อืมนะครับ
แม่น
เดี๋ยวเบาเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ได้กะเพราแดงมาเจกะเพราแดงมันจังหอม
อ้าวบ่
กะเพรานี่มันเป็นกะเพราแดงบ่กะเพรา
กะเพราขาวเดะนี่บ่าวเฒ่า
กะเพราขาวบ่
เนี่ยมันอร่อย มันแซ่บแม่น
แซ่บมันบ่ นี่ได้เห็ดฟางมาผัดใส่กับหมูสับที่แรกหาปลาหมึกมาใส่น้ำอยู่เจปลาหมึกบ่ค่อยนั่นมื้อนี่ตลาดน้อย
แต่สีแดงมันบ่งาม บ่บ่มันบ่เข้ากันดอก
อืม
ต้องผัดเป็นทะเลไปจั่งซั้น
เอออันนี้เท่ากับเจพาเคิง
แม่น
พาเคิงผัดใส่อืม
ผ่าเครื่องผัดใส่
พาเคิงแมน อืม นี่
เห็ดเฟียงหน้านี่มันสด
แมนเขาจะเอาเห็ดลง ก็มันก็พร้อมกันละ
พร้อมกันน่ะ
เออ เห็ดมันก็สุกยากอยู่อืมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับจากนครพนมนะครับ เอฟ ซี ก็รอกระถามมานะครับผม
น้ำมันหอย
นะครับเนี่ยเซาเจแล้วก็ย่างเอาเจขยับนี่ออกจากข้าวยกไปเลยเจ
ย่างหมู
เออ เอานะครับนะครับผม อ่าสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่าเพิ่นให้เจลอตเตอรี่มาตั้งแต่ตองวดพุ่นละท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าหังบ่ได้ถาม <laughs> มันบ่
ได้มา
บ่เข้าก็เลยบ่ได้ถามเจเออพี่น้องกยาน
มันบ่เข้าเลยแม่น
เอฟ ซี เอฟ ซี บ่ถามหาตอนมีผู้เพิ่นถามหาอยู่
ค่ะ ขอบคุณหลาย
อ่า
ๆ ค่ะ
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะเพิ่นให้เจตั้งแต่ตองวดพุ่นละเจว่านับเลขวิ่งเลขเด่นเด่นศูนย์รองเก้านะครับสามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์วงกลมที่เก้าศูนย์หลักศูนย์เพิ่นกันหกศูนย์ตัวเก่าไว้นำแน่มันออกศูนย์หกเพิ่นเรียกว่ากันหกศูนย์ไว้นำ
ค่ะ กันคู่หนึ่ง
อ่านับหลักเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าวงกลมที่ห้าเก้าแต่เพราะว่าเพิ่นเน้นศูนย์มาเจ
ค่ะ
เน้นศูนย์หลายก็เก้า
เน้นศูนย์
อ่ามักติดศูนย์เพิ่นว่าแม่นบ่
เก้าศูนย์ วงกลมที่เก้าศูนย์ค่ะ
อืม แบบเน้นติดเน้นติดศูนย์
เก้าก็ห้าเก้าค่ะ
อืมเพิ่นก็บ่ทิมเก้าเนาะ
ค่ะ
เอองวดที่แล้วผันทิมศูนย์
แม่น
ศูนย์ผันมานะเจเนาะ
โอ๊ยเนาะ เราถิ้มเที่ยเดียวมาเลย
อืมนะครับ
อืม เสียงนกก็มาอยู่แถวนี้ล่ะ
อ่า
พวกมาโลงโปงเปงนี่ล่ะ
ต้น ต้นบักชมพูเจพี่น้องเบิ่งมากับเลขเจอยู่งวดที่แล้วมันบ่มาจะมางวดนี้ล่ะ
แม่น แม่นค่ะ
เออเอาถ้ามักถ้าชอบเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางคือเบาเถาว่านะครับบ่เขาฮักก็ว่าบ่เขานะเจเนาะ
ค่ะค่ะ
ถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ แม่น
มีเพิ่นถามมาพี่น้องอ่าเพิ่นว่าอ้าวบ่าวเฒ่าคือบ่เห็นลงว่าซั่นคือบ่เห็นอ่าถามจากนครพนมเพิ่นลงว่าซั่น
แม่น
บ่าวเฒ่าก็บ่ได้ถามเจเพิ่นดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่เข้า
ค่ะ มันบ่เข้าเดะ
เออ <laughs> กาว่าจะบ่ได้ลงได้งวดนี้เพิ่นถามมาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นอยู่ ค่ะ ขอบคุณหลาย
เอา
ๆ
เพิ่นก็ให้เจลอตเตอรี่ต้องงวดที่เก่าละ
อ้าวนกมันมาแต่ไสกะด้อกะเดี้ย
นะครับ
มันมากินหมากชมพู่
แคปหน้าจออีกรอบด้วยพี่น้องเด้อจากนครพนม สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่าวิ่งนะเพิ่นเด่นศูนย์ร่องเก้า สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์ หกศูนย์เพิ่นให้กันไว้นะงวดที่แล้วออกศูนย์หกเพิ่นว่างวดนี้หกศูนย์กันเด่นที่ศูนย์นะครับวงกลมเก้าศูนย์และเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าวงกลมที่ห้าเก้าสองคู่นี้นะครับเพิ่นเน้นให้หยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็สั่งเจเพิ่นไว้และละเก้าศูนย์ศูนย์เก้าตั้งแต่ต่องวดเจแล้วฝันได้เจ็ด
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์มาห้องบอกว่าจังไดก็เจ
ออกแล้วว่าซั้น เจ็ดเก้าศูนย์นะซั้น
<laughs> เออ ออกแล้วที่เจเอองวดที่แล้วงวดที่แล้วว่าออกแล้วอยู่ไสเกาะ
เข้ามาในเรือนเด้ ดากรถโอ้ตูดรถ
อยู่ดากรถ เออออกงวดที่แล้วเจแล้วฝันออกแล้วอยู่ดากรถแล้วก็เขามาห้องในบ้านเจบ้านเลขที่เจ
งวดนี้เข้ามาฮ้องเลย
หนึ่งหกเจ็ดไปออกเลขท้ายสามตัว
ค่ะ
ทะเบียนเลขดากรถเลขท้ายรถเจคือหกห้าเก้าศูนย์บ่าวเฒ่าก็ย้ำว่าซับเอา
ตัดเลน แม่น
กะเข่าหกศูนย์ศูนย์หกนะเจเนาะความฝันเจถือว่าแม่นงวดนี้ออกเนี่ยนะเจ
ค่ะ ออกแล้ว เจ็ดเก้าศูนย์นะซั้นเจ๊จนขนคิงลุกเนาะ
เจ็ดเก้าศูนย์ อ่า นะครับบ่าวเฒ่าก็ลงบ้านเลขที่ให้นำได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็บ้านเลขที่ก็เลยสั่งเจลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ ค่ะ
อ่าน้องน้องไส้จะมากบ่ได้ครับ
มาแล้วลอตเตอรี่ แต่ว่าเจ๊ทันละมีเวลาติด
โอเค ท่านได้ติดบ่เออเอา
ค่ะ
นะถ้าเจลติกะมืออื่นจังจะ
มื้อแลงนี่ล่ะ
เออมืออื่นจังจะได้เอาดอกพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เอาขอบคุณจากนครพนมท่านผู้ชม
ค่ะ
ขอบคุณเจลอตเตอรี่พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแม่หมู
ค่ะเจลอตเตอรี่
ขอบคุณ เอฟซี
ค่ะ
แฟนคลับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ให้โชคให้มานำกันนะคะ ขอบคุณจากนครพนมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ